โอเค อย่างที่ผม บอกเอาไว้ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนโลโก้นะครับ เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนชุดเลย นะครับผม อย่างแรกนะครับ เข้าไปที่ Google ตาม พิมพ์ไป เราจะเอา เมืองทอง โอเค ปึ๊บ กดเข้าไป จะกดตรงสามตุ่มนี้ก็ได้ด้านล่างนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมี แนะนำกดตรงนี้ กดไปที่ ดูใน เบราว์เซอร์ ปึ๊บ ได้เห็นลิงก์ด้านบนไหมครับ กดค้างปึ๊บ กดคัดลอกปั๊บ เข้าไปที่ดรีมลีกเลย ที่ดรีมลีก จากนั้น กดที่เป็นชุดปกติแล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เอาใหม่ เนี่ยเห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมล่างสุดสีฟ้าเนี่ย ปึ๊บ กดค้างกดวาง ปึ๊บ ได้ไหม นี่ได้แล้ว ได้แล้ว อีกชุดหนึ่ง เมืองทองกัน ทำเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ปึ๊บ กดค้างกดวาง ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่น้อง โอเค แล้วจะไปเปลี่ยนโลโก้นะครับ ออกจากเปลี่ยนชุดเลย ปึ๊บ โลโก้เราจะเป็นเมืองทอง เมืองทอง นะครับ ดู ถ้าเหมือนเมื่อกี้ครับ แม่เมื่อกี้เลย เจ๊เจ๊เจ๊ ฮะ กดไปกดวาง ปาบ อ้าว ไม่ได้